เล่นผิดคนแล้ว ฟาดกลับหลังไล่ออกจากประเทศ ถึงแม้จะอยู่ในช่วงพักฟื้นและดูแลสุขภาพร่างกายอย่างเต็มที่ แต่ณวัฒน์ อิศรไกรศีล พิธีกรชื่อดังและผู้ก่อตั้งเวทีการประกวดระดับนานาชาติ Miss Grand International ก็ยังคงออกมาอัปเดตข่าวคราวให้แฟนๆได้ทราบกันอย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกันกับไลฟ์สดหน้า เฟซบุ๊ก ของตัวเองล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ที่เจ้าตัวได้ถือโอกาสออกมาแจ้งความประสงค์ในการตัดสินใจ ยุติบทบาทการเป็นพิธีกรรายการครัวคุณต๋อย นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ส่วนทางด้านกระแสข่าวดราม่าอื่นๆที่เกิดขึ้น และโปรเจกต์ช่วยเหลือสังคมที่ได้มีการวางแผนไว้นั้น ณวัฒน์ อิศรไกรศีลก็ยังคงยืนยันว่าจะขอเดินหน้าต่อไปตามอุดมการณ์ที่ตั้งไว้ตั้งแต่ต้น ซึ่งในไลฟ์สดนั้นนะคะ ก็ได้มีการเหยียดเชื้อชาติข่มขู่ขับไล่ตระกูลเจียรวนนท์ออกจากประเทศ ซึ่งงานนี้ทางด้านนาตาลีเจียรวนนท์ในฐานะทายาท ซี พี ซึ่งเป็นลูกสาวของดอกเตอร์ประทีปเจียรวนนท์ และมีศักดิ์เป็นหลานของธนินทร์เจียรวนนท์หรือเจ้าสัว ซี พี ก็ได้ออกมาแชร์โพสต์ของนักวิชาการชื่อดัง ที่ทนพฤติกรรมของณวัฒน์ไม่ไหว หลังเหยียดเชื้อชาติข่มขู่ไล่ตระกูลเจียรวนนท์ออกจากประเทศ โดยดอกเตอร์กิติทัศน์ชัยประสิทธิ์ นักวิชาการอิสระและอาจารย์ด้านสถาปัตยกรรมสอนพิเศษด้านปรัชญาการเมือง ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นที่ผ่านมาผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าเกินไปไหมครับ หลังจาก ซี พี ออกมาแถลงโต้ณวัฒน์ว่าได้บริจาคช่วยโควิดไปแล้วกว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้าน แต่นายณวัฒน์ยังไม่จบ บอกว่าจะเอา หนึ่งร้อย ล้านจาก ซี พี ให้ได้ และไม่ต้องมาบอกว่าบริจาคไปแล้ว หนึ่งพันสองร้อย ล้าน เพราะเขาไม่สนใจ ผมจะเอา หนึ่งร้อย ล้านจาก ซี พี ไม่ต้องมากระแทกผม ไม่ต้องมาออกข่าวว่าให้ไปแล้ว หนึ่งพันสองร้อย ล้าน เรื่องของพวกแก แถมยังมีการไล่ตระกูลเจียรวนนท์ออกจากประเทศ ไล่ให้กลับประเทศจีนไปด้วย ทั้งที่ในความเป็นจริง ธนินทร์เจียรวนนท์เขาเป็นคนไทย เกิดเมืองไทยที่จังหวัดอยุธยา ล่าสุดนะคะสาวนาตาลีก็ไม่อยู่เฉย หลังทางด้านเจ้าสัว ซี พี ก็ได้จัดตั้งโครงการศูนย์รวมปันสุข ชุมชนอิ่มท้อง ร้านอาหารอิ่มใจ ช่วยร้านอาหารรายย่อย สองพัน ร้าน ส่งอาหารให้ชุมชน สองแสนสี่หมื่น กล่อง สร้างรายได้ให้กับร้านอาหารรายย่อย ยี่สิบ ล้านบาท โดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป้าหมายของการจัดตั้งโครงการนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้สามกลุ่มหลักๆ ให้เราผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกัน เพื่อนๆแต่ละคนมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยจ้า